สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า คืนปล่อยผี เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณดุกดิกครับ โดยคุณดุกดิกเล่าว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเพื่อนที่ชื่อเบียร์ โดยเรื่องมีอยู่ว่า ผมกับเพื่อนๆได้มารวมตัวกันที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเขตพระประแดงประชาอุทิศ พวกผมมีกันอยู่6คน คืนนั้นช่วงเวลาตีหนึ่งกว่าๆ ผมกับเพื่อนๆก็ชวนกันออกไปที่ปากซอยหาซื้อของกินและบุหรี่ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ในซอยและบ้านแต่ละหลังก็ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว ระยะทางกว่าจะไปถึงร้านค้าปากซอยก็ค่อนข้างไกลพอสมควร พอเดินไปเรื่อยๆ ก็จะเจอกับสะพาน เป็นสะพานที่ค่อนข้างสูง ตอนนั้นไม่มีรถหรือคนเดินถนนเลย ทันใดนั้นเอง เพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อเบิ้ม ก็เห็นอะไรบางอย่าง ลักษณะเหมือนเป็นผู้หญิงนุ่งผ้าถุงยืนอยู่บนสะพาน ตรงที่พวกผมกำลังจะเดินผ่านครับ ด้วยความที่ค่อนข้างมืด เลยไม่มีใครทันสังเกต แต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็กลับพบว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่นั้นไม่มีหัว เห็นกันทุกคนเลย พวกผมรีบวิ่งผ่านผู้หญิงคนนั้นไปแบบไม่มีรอกันเลย วิ่งไปร้องโวยวายกันไปลั่นซอย พอผ่านไปได้สักประมาณ200เมตร ก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านเรือนไทยเก่าๆหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว และเท่าที่ผมจำได้ เมื่อหลายปีก่อน เจ้าของเดิมเป็นตายายอยู่กันแค่2คน และได้หายตัวไปจากบ้านหลังนี้ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าหายไปไหนกันนะครับ พอผมคิดถึงเรื่องนี้อยู่เท่านั้นแหละ สิ่งที่พวกผมเห็นกันตรงหน้าก็คือสองตายายนั่งอยู่ที่หน้าบ้าน ตัวขาวซีด และจากบรรยากาศโดยรอบที่มืดมาก ก็ทำให้พวกผมเห็นตายายชัดเจน แล้วแกก็ชี้มาที่พวกผม นี่ขนาดมากัน6คนยังรู้สึกขนลุกซู่กันเป็นแถบๆ ตอนนั้นคือคิดหนักกันเลยว่าจะไปกันต่อหรือจะกลับดี นี่ขนาดมากันแค่ครึ่งทาง พอเดินไปต่ออีกนิด ใกล้ๆกับบ้านทรงไทยหลังนั้น จะมีศาลพระพรหมอยู่ เป็นศาลประจำซอยที่ค่อนข้างใหญ่มาก พวกผมเลยรีบวิ่งไปที่ศาลทันที ที่บริเวณศาลจะมีต้นไทรต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ผูกผ้าสีไว้ ผมก็รีบหยิบเอาธูปเทียนที่มีวางอยู่ บอกกับเพื่อนๆว่าให้มาจุดธูปกัน แล้วก็ขอให้เจ้าที่ผีบ้านผีเรือนแถวนี้คุ้มครองดีกว่า จากนั้นทุกคนก็จุดธูปกราบขอขมากันไป ทันใดนั้นเอง ก็ได้ยินเสียงเศษใบไม้ที่อยู่รอบศาลดังขึ้นมากรอบแกรบ เหมือนเสียงคนเดินเหยียบใบไม้ เสียงมันดังเหมือนคนกำลังเดินวนอยู่รอบศาล อ้อมไปด้านหลังต้นไทร และจากที่เดินเหยียบใบไม้ ก็กลายเป็นเสียงวิ่ง ชัดเจนมาก เป็นเสียงวิ่งแน่ๆ แต่พอมองไปรอบๆกลับไม่มีคนหรือเงาใดๆเลย ลมก็พัดไปมาอยู่นานมากครับ จนธูปในมือพวกผมหมดดอก จากนั้นก็เงียบลง พวกผมนี่ประมาณว่าหน้าโหดกันทุกคน แต่กลับยืนตัวแข็งตัวสั่นด้วยความกลัวกันสุดๆ แต่แล้วสิ่งที่พวกผมทั้ง6คนเห็นเหมือนกันก็คือ ผู้ชายมาจากทางไหนก็ไม่รู้ วิ่งขึ้นต้นไทรไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังมาก แล้วก็หายเข้าไปในนั้นเลยครับ พวกผมนี่แทบสติแตกกันอยู่แล้ว สรุปก็คือไปไม่ถึงปากซอย ต้องใส่เกียร์หมาวิ่งกลับบ้านอย่างเร็ว พอกลับมาถึงบ้านเพื่อน พวกผมรีบวิ่งขึ้นบ้านทันที คืนนั้นพวกผมนอนรวมตัวกันหมดเลย ตอนนั้นก็ประมาณเกือบๆตี 3ได้แล้ว พวกผมก็ปิดไฟกำลังจะนอน ก็คุยกันถึงเรื่องที่เจอมา และบอกกันว่า พรุ่งนี้จะไปทำบุญ แล้วก็นอนหลับกันไป สักพัก อยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแกรก มันเป็นเสียงปิดสวิตช์พัดลมที่ปลายเท้า ผมก็หันไปมองว่าใครปิด ปรากฏว่าก็ไม่มีใครลุกขึ้นมาสักคน ผมเลยจะลุกไปเปิดพัดลมอีกครั้ง แต่คราวนี้สายตาผมมองเลยผ่านพัดลมไปที่หน้าต่าง และผมก็ต้องตกใจ เพราะเห็นมีเงาคนเดินผ่านที่หน้าต่างห้องไป ผมรีบสะกิดเพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้าน และถามมันว่า บ้านมึงมีระเบียงข้างนอกหรือเปล่าวะ มันก็บอกว่า ไม่มี เท่านั้นแหละ ผมรีบคุมโปงนอนอย่างไวเลยครับ แล้วเชื่อไหมครับว่า ผมได้ยินเสียงกดพัดลมดังขึ้นมาอีก แต่คราวนี้มันไม่ได้ดังครั้งเดียว มันดังแบบเหมือนกดรัวๆ แกรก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 ไปมาอยู่อย่างนั้นทั้งคืน พอเช้า พวกผมมาคุยกัน ปรากฏว่าทุกคนก็ได้ยินเหมือนกันหมด โดยเฉพาะเพื่อนที่ชื่อเบิ้ม มันลุกขึ้นมาดูว่าใครเป็นคนกด แล้วมันก็บอกว่ามันเห็นเป็นเงาผู้ชายดำๆนั่งยองๆกดพัดลมอยู่ เบิ้มเพื่อนผมคนนี้จะเป็นคนที่มีเซนส์แรง จิตอ่อน จะเห็นอะไรมากกว่าทุกคนในกลุ่มเสมอ แล้วหลังจากนั้น พวกผมทุกคนก็ไปเข้าวัดทำบุญ เวลาผ่านไปหลายวัน พวกผมก็ได้มารู้บางอย่างเกี่ยวกับคืนเดือนมืดครับ คือเขาว่ากันว่า พวกเล่นของคุณไสยมนต์ดำหรือพวกคนที่เลี้ยงผี เขามักจะปล่อยของปล่อยผีกันในคืนเดือนมืดนี่แหละ พวกผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวกับสิ่งที่พวกผมเจอในคืนนั้นหรือเปล่า แต่นึกแล้วก็ยังอดขนลุกไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้